ไม่ว่าชาติไหนๆ อยู่เมืองร้อน หรือในเมืองหนาว ทุกที่ที่มีมนุษย์ล้วนมีเทศกาล เทศกาล เทศกาล เทศกาล
ที่โหวกเวกโวยวายนี่ก็เพราะว่าหนาวสั่นนะครับ
และนี่คือรายการที่จะพาคุณหลงไปในโลกอันกว้างใหญ่ และไหลไปในเทศกาลจากทั่วทุกมุมโลก กับนักเดินทางสายเลือดใหม่ที่พร้อมจะไปอยู่ ไปเห็น ไปเล่น ไปหลง Fiesta Diary หลงเทศกาลโลก ออกเดินทางทุกคืนวันเสาร์ 3 ทุ่ม 45 นาทีโมเดิร์นไนน์ทีวี หลงครั้งแรกเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์นี้
ไทยแลนด์ว้าว ว้าว